ปกติเนี่ยผมไม่ให้คนขับรถเร็วอยู่แล้ว ก็ต้องการรถที่แบบเหมือนมีพลังได้บ้างบางเวลาอะไรเงี้ยครับ แต่หลักๆเลยคือต้องการความนุ่มนวล เรานั่งแล้วรู้สึกว่าสบายเหมือนอยู่บ้านประมาณนึง สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับ นิรศัยบูชาชนกนะครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับทางด้านโลจิสติกนะครับ พวกขนส่งนะครับ แล้วก็ใช้ AVATR รุ่น Standard Range นะครับ ปกติก็ใช้ AVATR ไปกับทำงานทุกวัน แล้วก็จะมีออกต่างจังหวัดบ้างสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ จุดหลักที่เลือก AVATR เลยเนี่ยก็ก็เป็นพื้นที่ใช้สอยภายในที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้ชีวิต เพราะว่าวันๆเรานั่งอยู่ในรถตลอดเวลา เรานั่งแล้วรู้สึกว่าสบายเหมือนอยู่บ้านประมาณนึงนะครับ ก็คือมีความสวยงามนั่งแล้วก็แบบเหมือนเพลินกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกผมมีเกณฑ์ในใจก่อน ในเรื่องการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ AVATR ถือว่าช่วยได้เยอะ ผมมาเทียบกับคันเก่าที่เป็นรถสันดาปผมขับอยู่เนี่ยเดือนหนึ่งตกประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท อาจจะวิ่งถังหนึ่งได้สัก สี่ร้อยห้าสิบ กิโล ถ้ามันแพงๆก็ถึงหมื่น แต่พอเรามาใช้ AVATR เนี่ยเดือนหนึ่งสักพันกว่าบาทเท่านั้นเอง ซึ่งประหยัดไปได้เยอะเลย เรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็เรื่องของดีไซน์นะครับ คือเป็นตัวแปรหลักอันหนึ่งเลยที่ทำให้ผมเลือก AVATR นะครับ ทั้งภายนอกภายใน ซึ่งเราดูแล้วค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยว แล้วก็รู้สึกว้าวทุกครั้งที่ดูมันอะไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ได้รับ feedback จากคนรอบข้างในเรื่องการช่วยเหลือการขับขี่หรือ ไอ เอ ซี ซี นะครับก็เป็นการทำงานที่เหนือความคาดหมาย แล้วก็สะดวกสบายมาก คือคนมานั่งในรถก็จะค่อนข้างแปลกใจว่ามันทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยครับซึ่งระบบ ไอ เอ ซี ซี ที่พูดถึงเนี่ยเป็นการช่วยเหลือการขับขี่นะครับข้อดีของมันคือนอกเหนือจากการขับตามคันหน้าแล้วมาสามารถที่จะ keep lane เลี้ยวตามถนนได้ด้วยนะครับแล้วก็มีความแม่นยำนะครับแล้วในถนนที่โค้งเนี่ยมันก็ยังมีความปลอดภัยอยู่ตรงที่มันสามารถที่จะชะลอความเร็วเองโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน ซึ่งมันสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับเราด้วย คือไปเจอเซลล์ของ Infinite Automobile ค่อนข้างจะตอบโจทย์ผม สามารถส่งมอบรถได้เลย ผมต้องการตัว Standard Range ซึ่งเขาก็มีรถให้เลย เขาบอกมารับรถได้เลย ถ้าจ่ายตังค์ก็รับได้เลยอะไรเงี้ยครับ ตอบโจทย์หมดรู้เรื่องรถดีประมาณหนึ่งเลย ถ้าจะเปรียบเทียบ AVATR เป็นคนหนึ่งคนนะครับ ก็มองว่าอาจจะเป็นคนที่ลักษณะมีความ smart ภายนอกดูดี มีความทันสมัย ยิ่งถ้าเรามองที่ตัวรถเนี่ย ถ้าเรามองด้านหน้าเราจะรู้สึกว่าดูสวยงาม แต่ถ้าเรามองด้านหลังเนี่ยจะดูบึกบึนขึ้นมา รู้สึกว่ารถคันนี้เหมือนจะมีพลัง ถ้าจะให้แนะนำรถ AVATR ให้ใครสักคนนะครับ ผมผมอยากให้มองงี้ว่า สมมติถ้าคุณจะเลือกรถสักหนึ่งคันนะครับ คุณอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่ารถแต่ละคันเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ถ้าคุณมองหารถที่ขับขี่สบาย นุ่มเงียบนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งาน รวมถึงระบบการขับขี่ มีภาพลักษณ์ที่ดี ผมว่า AVATR เนี่ยตอบโจทย์คุณ